สวัสดีค่ะพี่น้อง พ่อใหญ่แดงกินพ่อใหญ่
โอ้มันนี่ว่าสิไปใส่ดานหวยเรา ได้ปลาสอยมาครับนี่
ไปกัน
บ่ได้หลายดอก ก็ได้บ่ได้กินอยู่ปลาสอยขี้ขมนี่ละปลาขม
อ๋อ ตัวงามเด้ล่ะพ่อใหญ่เนาะโอ้ถือกลางจักเส้นพ่อใหญ่น่ะ
3 เส้น 5วะ
จ้ะ อันบ่ได้ไปยามนำพ่อปอมจ้ะมื้อเช้าไปอั่นค่าวัดอุณหภูมิ
บ่ได้ไปก็บ่เป็นหยัง
อันโรคโควิดเพิ่นนี่ล่ะ
ก็มือยากมือง่ายละคนเฮาก็ได้
จ้ะ เฮ็ดหยังกินพ่อใหญ่บัด
นี่เฮา ปลาสอยนี่ก็ก้อยซั่นแล้วผักก้อยซั่นตัวปลาสอยไหม
ก้อยใส่มดแดงเนาะพ่อใหญ่เนาะ
นี่ก็ก้อยได้คือกันเด้อนี่
เอาปลาหยังพ่อใหญ่น่ะ ปลาไทยติ
ไผไทยตัวนี้
โอ้
ปลาสิได้แพร่ดอกพี่น้องกันน้ำเขาเจ้าจงไว้จังซี่เพราะว่า ทุกปีก็บ่เหลือไหมน้ำไหม นี่ปลาก็เลยจาก หน่อยจะกำลังแพร่ล่ะครับตัวนี้
อืม
ปลาสอยก็มีพอได้อยู่ได้กินอยู่ดอก
น้ำบกบ่พ่อใหญ่น้ำยังหลายบ่
น้ำก็บ่บกเด้
ติ
เขาเจ้าก็ ตึงไว้ตายคนเฮ็ดสูบน้ำใส่เขาหน้าปังนั่นล่ะ
อืม ไปว่าหันน้ำบกบักหลายมันขึ้นมาอีกติ
แต่ว่าอยู่ เพิ่นดันให้
โอ้
เพิ่นก็เขาเจ้าไปขอหลายคนเลยดันให้
อืม
นี่สิว่าจังไดบุ
<chuckles>
ก็บ่ฮู้คือกัน <laughs> นี่เฮาสิลาบก้อยเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ปานจักหน่อยปานเป็นบ่วงรด
ฝานเป็นบ่วงโอ้ยเป็นตาแซ่บเนาะพ่อใหญ่ใส่มดแดงเนาะ
แซ่บอยู่ล่ะปลามันสดๆอยู่นี่
ปลาสดๆเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ครับมันก็เป็นบางมื้อที่พี่น้องมื้อนึงก็ถือหลายมื้อนึงก็ถือน้อยเด้แนวปลาเฮา บ่ได้อันเลี้ยงไว้เนาะ
ปลาธรรมชาติ
มื้อถือมื้อบ่ ละ ผู้ลางคนว่า ก้อยใส่มดแดงก็คักเราจังมาหมกแซ่บดีบัด
อืม
สำหรับผู้มักหมกว่า
นี่คั่วแล้วเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ว่าแล้วเด้ครับบาดนี้
โอ้ย มันบ่พ่อใหญ่น่ะ
ป่ามันดิ
เป็นตาแซ่บเลยพี่น้อง
เอาก็สิฝานน้ำเปีย
โอ้ปานน้ำฟักน้ำติพ่อใหญ่
ฝานน้ำจังหน่อย นี่เขาฝานเป็นบ่วงเลยบาด โอ้ขม
โอ้เฮ็ดจั่งซี้ติพ่อใหญ่
นี่ล่ะฝาน
เอาผสมกันเลยแม่นบ่
ผสมกันเลย มันเอาที่เฮ็ดหยิบว่า สุกเขาก็ ตั้งหาก
เฮ็ดดิบแล้วพ่อใหญ่กินดิบค่ะบ่กิน
นี่
บ่ต้องเฮ็ดสุกก็ได้
อุ้ย
โอ้ โอ้เป็นของเผ็ด
นี่
เนื้อหลายเลยเนาะพ่อใหญ่เนาะเนื้อแข็งดีดี
บาทนี่บาท หวานสามท่อนตัวเดียว
โอ้ ยำ
โอ้ย
ได้บ่ล่ะพ่อใหญ่
เป็ดเป็ดเป็ดมาถ่ายเป็ด
ไว้เป็ด โอ้อันนี้ไว้เป็ด เอาหัวไว้เป็ด
เป็ดกับไข่ดีดีที่ขันเพิ่นได้กินปลา
มื้อเช้าได้15หน่วย
พูด
ได้กินของคาวกับไข่ดีเลย
นี่ว่า ใส่ดัง แม่นได้บ่ได้ผมก็ต้องได้ไปใส่ที่พี่น้องเอ้ย
<laughs> ใส่มาเพื่อเป็ด
ใส่ไม้เป็ด ยามมื้อเช้าเพิ่นน่ะ ห้องลิ้นตายอยู่ดอกเพิ่นอยากกิน ไข่ก็เต็มกระตาอยู่ว่าแต่ ได้กินของเขา แรงว่าสิออก จำหน่ายอยู่นั่นล่ะ หลายแล้วไข่บาทเนี่ย พี่น้องผู้ใดมาทมก็ได้ผู้ใดมาบ่ทมก็เบิดเด้อบาทเนี่ย เพราะว่า ขายแล้วบาทจะไปจำหน่ายแล้วเขาเจ้าถามหลายคน ไก่เป็ดบ่มาให้แน่เพิ่นว่าอยาก
โอ้ได้หลายตอนเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ปักมุนหลายบ่แซ่บเด้ปลา โอ้ จะได้กินหมดบ่บาด วันนี้เขาก็สิไป ใส่หมดแดงเลยครับพี่น้องบัดนี้
อ๋อ
โอ้ เดี๋ยว
โอ้หมดแดง บ่ไต่ออกเบิดแล้วติพ่อใหญ่
บ่ ออกมาเฮาบ่ให้นั่นดิให้เป็นทางคือเก่าดิ
อ๋อ เป็นทางพี่ละทางนี้มัน สิได้ต่อยหมากม่วงกินหลาย ขึ้นต้นนั้น บักมีน
นะเพิ่นขึ้นไปดอก
อืม
เพิ่นบ่อยู่นี่ดอกหม้องใดต้นไม้มีจากเพิ่นก็ไปเองดอก มดแดงก็อยากอึดติน้องเอ้ยบ่แม่นว่าบ่อึดติ หายากติก็สิได้ ใส่ถุงปุ๋ยเลยถุงพลาสติกมันกัดผม
ปื๊ดมัน ฝนตกแล้วท่านเป็นไข้ติเนาะ
ท่านเป็นเด้ เออนี่ที่ละ กัดแล้ว
คือเบาสั่นเลยพ่อใหญ่
นี่สัน อย่า
อู้มีไข่อยู่ อู้มีไข่อยู่พ่อใหญ่มีไข่อยู่
โอ้ หลายบทดิบ่ได้ดิ ไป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 
หลายพี่น้อง โอ้ยพุ่นน่ะ
แล้วเขาก็จะได้หลายห้างขึ้น
กำลังสิออกเบิดแล้วเด้พ่อใหญ่มันสิส้มให้เจ้าบ่
บ่หมดดอก
โอ้ยกำลังเป็นไข่เนาะพี่น้อง
ใส่หลายหลายบ่ดีดิ ปุ่น
โอ้หลายว่ะ
พอแล้ว
พ่อใหญ่
เนี่ยครับเบิ้งแขนครับผม
โอ้ถือกมดแดงเนาะพ่อใหญ่เนาะ
มดแดงสำนีกำลังเสียบดินี่
อืม
มดแดงไหม
ไก่เป็นไข่แล้วเด้พ่อใหญ่
เป็นแล้วเป็นไข่ผักแล้ว
เออฝนตกแห้งบักคักเนาะพ่อใหญ่เนาะ
บัดนี้เขาใส่ดิครับบัดนี้
อันนี้แม่งพ่อใหญ่
เขาเจ้าว่า
มกขี้มัน
กินปลาสอย ลาบปลาสอยขันบ่ใส่ขี้เฮ็ดจังไดมันก็บ่แซ่บ
อืม
มันก็ซ้ำปลาธรรมดานั่นล่ะ
มันแซ่บอยู่หม้องนี่แต่ว่าไอ้หม้องขี้มันนี่ติ
นี่ล่ะ
<laughs>
คือเฮาเฮ็ดเฮาก็บ่ได้เฮ็ดดิบดิ
อันนั้นพ่อใหญ่
เฮาต้องหมกซะก่อน
โอ้หมกให้มันสุกก่อน
นี่ หมกให้สุก นี่ล่ะ คือรสชาติสิอยู่ตัวนี้ล่ะเอาไก่สัว
อืม
นี่ คนไว้ก่อน คือคลุกเข้ากันแล้ว ผมเสียบผมลำ บรรดาขี้ปลาแซ่บผมนี่ ปลานิ่นกับปลาสวยเด้อครับเสียบ
อืม
อย่างอื่นกับบ่เท่าไหร่ดิ แต่ว่าขี้ปลาเขางามนี่ ลองเมืองรวด
น้ำลายไหลแล้วพ่อใหญ่
อันนี้เขาใส่ พริกเด้อพี่น้องบ่า ใส่บ่ได้มีพริก เหี้ย ของ มันของบ่สุกเขาก็เฮ็ดให้มันแบบเผ็ดจักหน่อยนั่นล่ะ อันนี้เขาก็ใส่เข้าไปครับนี่ข้าวคั่ว เฮ็ดแนวกินอย่าแพงข้าวคั่ว เฮ็ดยามเฮาสิดำกาดำนาก็เพิ่นจะว่าเพิ่นว่าอย่าแพงกาเฮ็ดนาอย่าแพงกากันแพงกานี่บ่แล้วบ่ทั่ว
อืม
เฮ็ดนานี่เลาะสิแล้วก็บ่แล้วเพราะว่ากาบ่พอ
อืม
นี่วันนี้เขาก็ใส่หอมแดงเข้าไปครับ โอ้ยมาเด้อต้นเอ้ยอันนี้พอไอ้แมวกินข้าวกับ ลาบปลาสอยแล้วต้นเลย
ก้อยปลาสอยต้น
ก้อยปลาสอยคักๆเด้มื้อนี้ นี่อ่ะ
ปลาใส่เบิดเลยพ่อใหญ่
โอ้ยนี่บ่ใส่หมดดอกนี่เสียเจ้าอยู่พอได้จำกันนี่ไหม อันนี้เขาก็สิใส่ แนวเฮ็ดบ่เป็นล่ะครับนี่ก็ได้ เพิ่นว่ายัง
เฮาปลูกอันนี้เฮาปลูกบ่ได้เนาะพ่อใหญ่
ผงนัว ปลูกบ่ได้ดินี่แต่ว่าเขาเจ้าเอายังเฮ็ดดอก
อืม
เฮ็ดมาแซ่บกินเลย เฮาก็
คัน
สิใส่น้ำปลาจักหน่อยเด้อ
บ่ใส่อันนี้เฮากินเข้าไปนี่ฮึเพิ่นว่าแล้วติ
เออบ่ใส่ชูรสเพิ่นว่าเด้แหน่จังมันเฮ็ดแนวใดดอก เอาล่ะครับพี่น้องเพราะว่าที่ในเฮาก็ มันอยากเน้นเกียร์จักหน่อยเด้อครับเพราะว่าการก้อยนี่ก้อยนี่บ่คือ เฮาต้มเฮาหยังนี่เฮาสิบ่ใส่นี่ปลาแดกครับผม บัดนี้เฮาสิเริ่มแล้วครับบัดนี้ โอ้ย โอ้ นี่ละบดแดงเขาจะไปขันเด้อบอกตัวอย่างได้พี่น้องคือสิเดา
ทิกทิกทิกเอาแต่พ่อใหญ่
<coughs> แม่นที่เขาขันบ่ได้ขันมดแดงนี่คือมดแดงมันแตกมันสลายขีแตกมุนหมดมันสิบ่แซ่บมันเถอะ นี่เขาสิเดาดิ ตัวส่วนมากกันเขาสิเดามดแดงที่สมบ่มันสมโตนี่ครับพี่น้องสมเหี่ยว โอ้เขาแล้วผมก็ได้ ก่อนสิมากินลาบปลาก้อยปลากัน
ซิมซิมซิมพ่อใหญ่
ใส่เลย บังบักงี้เลย นี่อ่ะซีมันจะบาเด้อพี่น้องปาด เจ้าจุงมา
ปลาตังมน โอ้คำซิมนะพ่อใหญ่
นี่แหละเขา นี่แหละ ไทบ้านนั่น น้องพี่ล้อมเขาเจ้าว่า ลาบกลมนมตั้งพะนะโบ้ยไปกินเลยอยู่ร้านพะนะว่าคือว่าดีแต่สนิทนะว่า
โอ้ยออกมาทางนี้พ่อใหญ่ออกมาทางนี้หน่อยเออ
มาสิซีมึงเด้อครับพี่น้อง พอดีที่ดมมือสิ
อ๋อเป็นได้พ่อใหญ่
มันสิเป็นยังไงมันก็แซ่บบ่มีแนวสิใส่แล้วใส่ถ้วยเด้อบัด้นี้
โอ ใส่ด้วย
แซ่บคักเลยวะ มาไว้จอกเลยวะ
โอ้ยพ่อใหญ่หำกับเปล่าลงเมียขัดโพดเนาะ
ว้าวยังเด้อเดี๋ยวนี้
เปล่าน้ำงัวงัวออกลูกไหม
บอกที่ว่าบอกใจ
<laughs> โอ้ยพี่น้อง โอ้ยแจ่วเนาะพ่อใหญ่เนาะ ก้อยปลาจ้ะ
แม่นเด้อครับพี่น้องเอ้ยบัดนี้มาเด้อสุผู้สุคนนะครับบัดนี้ก้อยปลาบักอัศจรรย์เลยมื้อนี้
เอ้า
ก้อยปลาสอยเด้อบัดนี้ปาด แซ่บคักแซ่บแม่นี่ใส่หมดแดง สิจกจกจกอยู่หั่น
เป็นตาแซ่บเนาะพ่อใหญ่ สิมันคำใหญ่ๆกันค่ะพ่อใหญ่
คำใหญ่หลายคันว่าล้นปากล้นคออีกละ
<laughs>
คำพอดีพองามนี่ละ
ค่ะ เอ้ยมันได้พ่อใหญ่ ปลาก็บ่มันจักเท่าใดเดะเนาะพ่อใหญ่เนาะ
นี่คือผัก บ้านเราเขาเอิ้นว่าผักตดหมา บ่ได้ปลูกได้ฝังอิหยัง เขาเอิ้นว่าหอมละออ
เกิดธรรมชาติไว้
อยู่น้ำฟังห้วยฮอดแต่บ่เกิดได้เขาเจ้าไปตึกแหกินกับก้อยปลาสอยเบิดแล้ว
อยู่นำฝั่งห้วยมันนั่นมันใบใหญ่กว่านี้เนาะพ่อใหญ่เนาะ อันนี้มันอยู่ดินนั่น ทรายมันใบบ่ใหญ่บ่งาม
ป๊าดพี่น้องเอ้ย บักเจียขึ้นถึงก็เพิ่นนี้ ก้อยปลาสมปลาไว้นั่น
อืม
ขึ้นมัน นี่ผักพี่น้อง ผักเขาก็บ่ได้ซื้อดอก ปลูกที่สวนครัวนี่แม่ท้องผู้ปลูก ว่าจังไดก็บ่ได้ซื้อพวกผักนางห้างหญ้าบักเกียเกียเป็นผักเป็นบักพริก เป็นผักหอม ผักอีตูผัก หมู่นี่แม่นหมดบ่ได้ซื้อ ถ้าบ่เสียมาเบิ่งเองเลยครับผมไปซื้อมา
พากันอิหยังก็ผักเคียๆกำลังสุกเนาะพ่อใหญ่ กำลังสุกหลาย
เพิ่นคนกินเจียวคืนเขาเจ้าบ่กินเปียกนี่เขาเจ้าตำซิ ตำไหนเราก็กินกับป่น
บ่แม่นเพิ่นว่า อันกินในเป็นอันโรคไส้ติ่งเพิ่นว่าเนาะพ่อใหญ่เนาะ <laughs>
บ่แม่นดอก แม่นผู้บ่กินก็เป็นคือเก่า
อืม
เพราะว่า เขาเจ้าเว้าไปซื่อหรอกบ่แม่นบ่แม่นนี่กินมาแตะบัดเกิดเท่าใดเท่าใดก็บ่เห็นเป็นว่าเที่ยหรอก มันขมแซ่บเนาะ ไปยืนร้องเลยไปยืนร้องทีมงานบ่ต่อไปยิงของกันได้อบัดนี้ เหี้ย ไปออกมาคือสิเผ็ดดิบักพริกกระได
หวานเด็ดน้อยอ่อนอยู่บ่อ่อนติ
มันก็คอยแจ้งกันไปน้ำเดียวดิ
อืม
แต่มันโตงอก แต่น้ำมดแดง กับผีปลาสอยเฮา พอแล้วเฮาก็ไปหมกมาใส่ คนบอกว่าใส่แม่นตัว
อืม
หอมอ้อยขึ้น
ส้มบ่ ส้มบ่พ่อใหญ่ส้มมดแดงบ่ มันพอดีเลย
อันสมบัติยังสิว่าไปฟังเด้อ ไปร่วมบาร์นั้นเป็น ประมาณ 7-8 คนนี่แหละแต่ว่าตึกกับพยามันนี่แต่ว่าร่วมกันนี่ซื้อ
อืม
มันก็แบบเอ้ยซื้อหรอก ใส่แค่เป็นน้ำกิน บอกแค่ไปก้อยปลา มูบอกกับนางจอบปลาตึกกับพยามันนะ แกก็ไปเห็นแล้ว คน7 คน ปลาถ้วยหนึ่งสิละ จะฟังแล้วจะใส่หมดในหมดแดง หมดแดงไม่เท่าไรก็สั่ง ใส่บัก
ใส่ละให้หมู่กินบ่ได้เจ้าของสิได้ปลาติบัดนี้
เดี๋ยวไปเห็นว่าตีนปลาใส่ขักหลาย
เออ
นี่เจ้าเห็นแล้วเหรอเจ้าก็เลยนุเพิ่นมากินเขาวันนี้นุด้วยกันมากินเขาครับประสันว่า ขึ้นมาพอได้ก็มากินพวกละคำสองคำกินแล้วก็ยิงแขว เพิ่นเลยถามว่าโตเฮ็ดได้กินแบบไหนวะนั่น นี่แหละเขาเอิ้นว่าสูตรก้อยปลายิงแขวเนาะ
อา
เขาเอิ้นว่าหมายิงแขว มันสมหลายกินบ่ได้ ต่อไปบ่ใส่แกเอกจ้าเสียแกบ่ตึกแขนหมู่
โอ้มีแผน
คือว่าตึกก็บ่ปั่นแกไหม
แม่นผู้ใดตึกได้ตึกเอาเนาะผู้เฮ็ดแนวกินก็บ่ได้เนาะ
ผู้ไปเห็นแนวกินน่ะบ่ได้ยักตัวบ่เนี่ย อันผู้ตึกก็ตึกเอาบ่ปั่นบัดนี้ <laughs> แกก็เอาแบบนั่นแหละวันนี้บ่ได้บัดนี้บ่ใส่จักเที่ย เลยว่า ต่อไปนี้ไปตึกน้ำกันรอบน้ำกันนี่ซื่อ ผู้ใดอยากกระดังไฟจี้กินไฟกินมันโลดบ่นะมันจึงถือกบาด
แม่น อยากตัวน้อยก็จี้ของเจ้าของอยากตัวใหญ่ก็จี้ของเจ้าของแล้วเนาะ
นั่น แต่ว่าทางบ้านพ่อปอมมาเป็น ได้ก็ได้น้ำกัน เฮ็ดอยู่ได้กินก็กินน้ำกัน คันผู้นึงหลายผู้นึงน้อย คนเจ็ดคนสิก็ เขาได้เท่าใดก็ตามเขาก็มาแบ่งมาปันกันซ้ำกันนั่นล่ะ
อืม มาเด้อกินข้าวนำพ่อใหญ่ปอมพี่น้อง
โอ้ใบสั่งบ่ได้เอาพี่น้องเอ้ยฟ้าว
มันเป็นดอกหลายเด้พ่อใหญ่ดอกหลายเลย
เงี้ย
ฮ้อนเด้พ่อใหญ่ ออก
เสียบลาบปลาแล้ว
เอิ้นซุคนซุคนล่ะเนาะพ่อใหญ่เนาะ บ่ได้เอ่ยชื่อก็อย่าสะฟ้าวว่าให้กันเด้อ เพิ่นห่อเดะล่ะพ่อใหญ่เพิ่นเอาเพิ่นส่วนเอาปลาใส่นั่นห่อกินกินคือกินเมี่ยงห่อคือห่อเมี่ยง แซ่บคัก
เพิ่นห่อเขาก็บ่ห่อแล้วเขาบ่เคยกินห่อปลาเนาะ
กุยเลยแต่เรากุยเลย
ว่านผักสลัดมันบ่แม่นเจ้นี่
ผักกาดหยอผักกาดขาว
โอ้
สลัดหมู่หนึ่งอีก บ่ทันได้ปลูกแต่สลัดนี่ล่ะ
เฮ้ยหมี
ผักกาดแก้วเนาะพ่อใหญ่จ้ะ
น้อยหมีก็มานำตัวก้อยปลานี่ ตัวนี้กำลังไปขัวหอยอยู่
เอามีอยู่ติพ่อใหญ่
มี โอ้หอมละอ่อนธรรมแซ่บเลย นี่แหละครับผลลงทีเดียวพืช ผลเรียกว่า เนื้ออยู่เนื้อกินพวกยานุ่งยานางพวกหอมละอ่อนละอ่อนนี่ผักขอบผักขาแตกกันหมดเลยมั้ย
ตกเที่ยเดียวซุ่มฮอดอยู่เนี่ยเนาะพ่อใหญ่ว่ามันได้จักมื้อแล้ววะ
ซุ่มมาครับ ก้นหมึกจกทีเดียวสับลงทีเดียวจำหมากดิบเลย
สิบ่พออาทิตย์แล้วติเนาะพ่อใหญ่
พอแล้ว
ซุ่มได้เท่าอยู่นี่บ่ได้หดผักเลยพี่น้องบ่ได้หดหลายมื้อแล้วทุนแรงไปอีก <laughs> พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ปอมกินเบิดครึ่งหนึ่งพี่น้อง
บ่แม่นลาบงัวดิ
<laughs>
ก้อยปลาคักเด้อ
เหี่ยสัตว์ออกเลย
โอ้ครับผมมันนี่ก็จะมันแซ่บนัวอิ่มเด้ผมก็ได้บ่ได้ก็ได้ แซ่บแซ่บขมก็บ่ขมหลายขมพอรำพอดี วันนี้การเฮ็ดอยู่ก็กินแล้วว่าไปใส่เบ็ดใส่ดังก็ได้อยู่ได้กินซี่ล่ะครับ ก็มาเช้านี่ก็บ่ได้ให้แม่ท้องไปไทยนำว่าเพิ่นยากนำอิหยังดุ
ยากนำโควิดนี่ล่ะ
อสมเอาใจแม่เพิ่นนั่นล่ะ
วัดอุณหภูมินำหมู่บ้านจ้ะ
แต่ว่ามันวัดให้ตะคนกลับขึ้นมาเห็นแต่บักลังติดดังเพ้อเว้ออยู่ โอ้ย ครับผมมื้อนี้ก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อครับผู้เพิ่นกดไลค์กดแชร์ให้ทุกผู้ทุกคนเลยว่าการกินข้าวกินน้ำก็อิ่มแล้วล่ะที่ไปทำธุรกิจหม่องใดหรือว่าไปไหนต้องใดก็ จังว่าติดตามอีกต่อไปเด้อครับสำหรับคลิปนี้ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ